เคยไหมอยากซื้อประกันอุบัติเหตุแต่พอหาข้อมูลนะ งงไปหมดเลยแต่ละเล่มเนี่ยค่าเบี้ยก็แพง อยากมีประกันไว้คุ้มครองหาข้อมูลเยอะไปหมดจนไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดี อยากซื้ออันนี้แต่ก็ไม่ครอบคลุมอันนั้น แต่ละเล่มเนี่ยค่าเบี้ยสูงมาก จนกลัวว่าค่าใช้จ่ายจะไม่ไหว วันนี้ผมจะมาแนะนำ3เทคนิคในการตัดสินใจเลือกประกันกันครับ อย่างที่ 1 อยากทำประกันอะไร ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือว่าประกันอุบัติเหตุ อย่างที่2 budget ที่คิดว่าน่าจะจ่ายไหวแล้วก็ไม่หนักเกินไป อย่างสุดท้ายการคุ้มครองแบบไหนเนี่ยที่ตอบโจทย์ชีวิตเราได้มากที่สุด ฟังแบบนี้ก็ยังดูยากอยู่ใช่ไหมทุกคน แต่มันมีวิธีหนึ่งเนี่ยที่แสนง่ายง่ายไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องหาข้อมูล นั่นก็คือเลือกฝากเงินที่บัญชี ttb All Free เขาทำมาตอบโจทย์มากๆทุกคนเพราะแค่เราฝากเงินไม่ต่ำกว่า 5,000 บาท ตลอดทั้งเดือนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงสิ้นเดือนเนี่ย ก็รับฟรีๆไปเลยประกันอุบัติเหตุที่ไม่ต้องเสียค่าเบี้ย ไม่ต้องหาข้อมูลให้ยุ่งยาก ไม่ต้องสมัครอะไรเพิ่มเติม ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็มาเบิกค่ารักษาได้สูงสุด 3,000 บาทต่ออุบัติเหตุ ไม่จำกัดครั้งด้วยนะทุกคน และที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องสำรองจ่าย เพียงแค่โชว์บัตร All Free e-Care Card ในแอป TTB Touch เนี่ยให้โรงพยาบาลก็ใช้สิทธิ์ได้เลย และยังมีวงเงินคุ้มครองให้อีก 20 เท่าของเงินฝากสูงสุดเนี่ย 3 ล้านบาท ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมฝากเงินไว้ 150,000 บาท แล้วผมเป็นอะไรขึ้นมา คนข้างหลังเราเนี่ยก็จะได้เงินก้อนสูงถึง 3 ล้านบาท บอกเลยว่าง่ายกว่าซื้อประกันเยอะมาก แนะนำเลยนะทุกคน TTB All Free ใช้เมื่อไหร่ก็ฟรี ผมว่าอันเนี้ยคุ้มสุดแล้ว สมัครได้ที่แอป TTB Touch หรือว่า TTB ทุกสาขาเลยนะ